เราก็มาอยู่กันในเกม Roblox กับแบบ Blox Fruits กันอีกเช่นเคยนะครับผมโอเค มาซึ่งวันนี้เราจะมาฟาร์มกันต่อ ถามว่าทำไมผมต้องมาฟาร์มเกาะนี้ ไม่ฟาร์มเกาะ Green Zone นนเกาะใหม่ ก็คือผมยังโลเกียไม่ได้ ผมก็เลยแบบ ยังไม่อยากจะไปนะทุกคนนั่นแหละผมก็มาฟาร์มตรงนี้จนกว่าผมจะโลเกียได้ก่อนละกันผมจะเวล890อ่ะทุกคนเหลือ885เอ้ยรออีกสักเวลหนึ่งทุกคน แล้วเราค่อยไปกัน จัดไป ลองเวลนี้885แล้วผมจะลองไปมากกว่าเดิม10เวล ดูกันว่าเราจะโลเกียใส่มันได้หรือเปล่า ผมก็เลยต้องมากลับมาฟาร์มตรงนี้ก่อน แต่ไอ้พวกเนี้ย ถ้าเกิดสมมติว่ามันใช้ skill เนี่ย มันก็นั่นแหละยังเรียบร้อยถ้าสมมติมันใช้ skill ใช่ผมลืมบอกไปเมื่อวานอ่ะ ถ้าเกิดใครได้เข้ามาเล่นใน Blox Fruits ทุกคนแล้วก็ ดูว่ามีผลอะไรขายบ้างจะเห็นเลยทุกคนว่ามันจะมีผล portal ขายทุกคนเมื่อวานนะ หมายถึงแค่ผลหลักล้านนะทุกคน นั่นแหละผล portal มันขาย ผมก็เมื่อวานผมลองไปเช็คแล้วแหละแต่วันนี้เราจะลองไปเช็คดูกันใหม่เอา quest เสร็จก่อนทุกคนเราไปเช็คดูว่ามีผลอะไรขายกันหรือเปล่า เราดูที่เลยข้างบนมันก็จะไปแตกข้างบนแล้วก็ที่ธรรมดานี่แหละ ยังที่ ผลทั้งสองผล ก็คือของผลอันนั้นอะเป็นผลแสงกับผลน้ำแข็งก็คือนี่แหละทุกคนอาวุธธรรมดานี่แหละไม่ใช่ skill นะทุกคน อาวุธธรรมดา นั่นแหละแรงสุดแล้วนะครับผม ปืนบอกเลยว่าโคตรง่องโคตรง่อยทุกคน คือนี่คือการยิงธรรมดานะ ก็ไม่ถึงอีก ง่องจริง ปืนกูเนี่ย โอเคนี่การยิงธรรมดา มึงก็ยังไม่ถึงเหมือนเดิมนี่ปืนระยะใกล้หรือเปล่าวะเนี่ย โอเค นี่การยิงธรรมดา นี่การใช้ skill เนี่ย นี่อะไรวะ ไม่เข้าใจจริงๆโอ้นี่เห็นไหม นี่มอนใช่ไหมโอเคมอนมึงโหดกับกูนะมอน โคตรสุด อันนี้ประตูยังไม่เปิดใช่ไหมจะเปิดมันก็แจ้งเตือนเองแหละ ไปทุกคน มา warp มาเลย มาแล้วครับอีหนูมาแล้วครับพี่มาแล้วแต่เออวันสุดท้ายผมรอวันสุดท้ายถ้าจบโอดีก็สักที แล้วเราไปดูกันว่ามีผลอะไรขายหรือเปล่า โอเคจัดมาเอ๊ะมาทุกคนทำแบบตึงทำแบบตึงแล้วก็ขออีก น้อง ล่วงไปน้อง ไปทุกคนทีนี้เดี๋ยวว้าวกลับไปดูเลยว่ามีผลอะไรขายไหมโอ้โห ผลอะไรวะ control เปล่าเหมือน โอ้ โคตรเหมือนเลยผล control น่าจะเป็นผล control นั่นแหละคิดว่า โอเคทุกคนเมื่อกี้จะมีบางคนอาจจะยังไม่รู้ว่ามันจะมี กล่องทองตรงนี้ด้วยนี่ นะครับผมโอเค มาเดี๋ยวเรามาดูกันว่ามีผลอะไรขายกันหรือเปล่า อันนี้คืออะไรเนี่ย อันนี้คืออันที่มาใหม่หรือว่ามีแล้ว ลองดูหน่อย ตอนแรกมันก็เป็นภาษาไทยไม่ใช่โอ้ คนตัวใหญ่นั้นเรื่องของมึงเถอะ เกมค้างแกทุกคน อ้ายมันค้างไหวมากเลยช่วงนี้ไม่รู้ทำไมเหมือนกัน ทุกคนตอนนี้ก็กลับมากันแล้วนะครับผมหลังจากที่เกมค้างเมื่อกี้ บอกเลยกูสัญญากูจะไม่คุยกับมึงแน่นอนโอ้ย กูไม่มีทางคุยกับมึงแน่นอนเพราะว่าเดี๋ยวเกมกูค้างอีกทุกคนมันมีทางลับลงไปข้างล่างเลยนะผมเคย เผลอลงไปแล้วทุกคนทางลับลงไปข้างล่างซึ่งมันอยู่ตรงนี้นะทุกคนทางลงไปข้างล่างโอเคนี่ตรงนี้ลงไปได้เลย ครับผม จัดไปนี่ตรงนี้ ไหนค่อยๆลงค่อยๆลงชึบมาแล้วนี่ อันนี้จะเป็นที่คุยกับไอ้พวกนี้ตัวเนี้ยมันจะถามเราว่าผลของคุณนั้นตื่นหรือยังอ่ะไม่ใช่ผมคุยดูนี่ สวัสดีผลของคุณตื่นหรือยัง ไหนมันจะบอกว่ากลับมาหาฉันเมื่อคุณผลตื่น เมื่อผลปีศาจของคุณตื่นนั่นแหละทุกคน ก็ช่างมันเราไป เอ๊ะ ทางโล่งๆไปทุกคนเดี๋ยวขึ้นไปดูกันดีกว่าว่าตอนนี้มีผลอะไรขายหรือยังไปทุกคนมีผลอะไรขายบ้างช่วงนี้เดี๋ยวเราไปดูกันดีกว่าเมื่ออาทิตย์ที่แล้วเนี่ยผลเสือขายเลยนะ ถ้าเกิดใครที่รู้ โคตรโหด อุ้ยอย่าบอกนะ โอ้นี่ไงผลสายฟ้าขายแต่เมื่อวานผลพรท่อขายวันนี้ผลสายฟ้าว่ะนี่ผลพิษผลเวนอมขายว่ะ เฮ้ยผลหลักล้านหลัก2 ล้าน3 ล้านเลยทุกคน สุดยอดตอนนั้นนะผลหลักแสนไม่มีสักอันมีสอง มีพวกผลเนี่ยขาย สุดยอด นี่ทุกคน ผลหลักล้านนะทุกคนมีผลสายฟ้าแล้วก็มีผล เวนอมก็คือผลพิษอ่ะขายถือว่าก็ได้อยู่นะโอเค ไปทุกคนในวันนี้ ไปฟาร์มกันต่อไปฝั่งนู้น เราจะไปที่กรีนโซนนะครับผม ชึบตรงนี้นำทางมาเลยงั้นเดี๋ยวเราไปเจอกันที่กรีนโซนโอเคทุกคนไปมาทุกคนกลับมากันแล้วมาดูกันสิว่าผมจะโลเกียสองมันได้หรือยังกูก็ยังไปได้ นี่กูเวลมากกว่ามึง10 เวลแล้วนะไม่ไหวแล้ว ฮะไม่ได้ ตาย ได้สักที ฮะทำไมกูโลเกียสองมันไม่ได้ วะ ทีแต่เขาจะมึงเรียบร้อย ทีนี้เดี๋ยวผมไปหากล่องฟ้าแป๊บนึง ผมจำได้มันจะมีกล่องฟ้าอยู่นะ มันอยู่ตรงไหนวะนี่ไงนี่เจอแล้วเจอแล้วโอเคในกล่องสีฟ้า แล้วก็ใช่โซนแรกก็มีนะจริงๆทุกคนโซนแรกอะมันจะอยู่ที่แบบเป็นเกาะลอยเลย ไหนเรามาดูฝั่งนี้หน่อยสินี่ไงบอส เจอตัวเป็นๆแล้วขอจัดบอสสักทีเถอะ เฮ้ยมันหมั่นไส้ยังไงไม่รู้อ่ะ โอ้โหบอสโคตรอึดโคตรอึดบอสยังอึดเลยโอ้โห อึดจริงบอสอึดจริง เดี๋ยวเนี่ยในนี้มีกล่องนี้มีกล่อง ไม่ได้เลย โอ้โห เดี๋ยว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 ใจเย็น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  ใจเย็นก่อนใจเย็นก่อนดีใจเย็นก่อนดีโอ้โห โอ้โหโอ้โห เอา ทำไมมันกลับไปเกิดแล้ว เย็นสิค่อยกลับไป ไม่รู้เรื่องไม่รู้เรื่อง ไม่โดนอีก กูเว้ย อย่าปล่อยพลังอีกนะอย่าปล่อยอีกนะนั่นไงมันมาอีกแล้วแพ้เจ้า skill skill ลบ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 โอ้โห สุดยอดสุดยอด แม่งสุดตึงมาก บอสนี่มันโคตรตึงเลยว่า ได้กับมึงนะ มาจัดไป มันต้องใช้ skill แน่เลย เดี๋ยวผมมาใช้อีกแน่ รอดูรอดู นะนะนะอัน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 นะ ไงไงไง ชึบชึบชึบตามกูออกมาเลยตามมามึงตามมา อ่ะกลับไปแกเฮ้ย กูต้องกลับไปตามมึงเหมือนเดิม อ่าฮะก็ได้ก็ได้ก็ได้ มาดิครับตามมาดิครับ มาเลยมาเลยอีหนูมาเลยหนู ยังไงมันก็ออกจากนี้ไม่ได้แหละเดี๋ยวมันก็ warp กลับไปอยู่ดีแหละ เรารู้เลยเดี๋ยวมันก็ warp กลับไป เออนั่นไง warp แล้ว warp มีคน warp ไปแล้ว มาดีมาดี ถึงกูจะไม่ได้รับ quest มึงก็ตามแต่กูอยากตบมึงสักหน่อย มา สักหน่อย แบบแต่แล้วจะใกล้แตกแล้วมั้ง โอเค ถอยถอยถอยเริ่มเหลือครึ่งหลอดแล้วเริ่มเหลือครึ่งหลอดแล้ว เพื่อนช่วยหน่อยช่วยหน่อย ฝากกันหน่อยฝากกันหน่อยเพื่อนบอกโอ้กูก็จะตายเหมือนกันนะ โอเค ได้อยู่แหละเดี๋ยวเพื่อนเดี๋ยวช่วยช่วย อุ้ยผิดท่าผิดท่ามันต้องไอเบิร์ดไม่ใช่ท่านี้ จัดไอเบิร์ดไปเลย โอ้ยว่าจะแตกแล้ว อุ้ยไม่ให้กูสัตว์ เอ้ยไม่โดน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 เออ นั่นแหละกูได้รับค่าหัว20,000 23,000เลยนะเฮ้ยได้ item ด้วยเหรอคืออะไรวะ ต้นนึง item ที่ผมได้คืออะไรวะ เมื่อกี้มันขึ้น item อยู่ นี่ไงโอ้ เป็นก้อนหินอันนี้นี่ไงโอ้โห เป็นระดับ legendary เลยนะของ อันนี้ระดับ rare อันนี้ระดับคุณมีเจอข้อผมมีของแบบมีเจอข้ออยู่ common common ระดับ common เหมือนกัน common อ่ะ common อีก แล้ว common อีก common อีก เอ้า rare rare โอเค อันนี้ของระดับ rare ที่ผมใส่อยู่ก็ rare อันนี้ common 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 ไอ้ rare อันนี้ก็ rare อันนี้ legendary อันนี้ common แล้วว่านี่ผมมีของระดับ mythical กับอันนี้อยู่ อันนี้จะ common นะ อันนี้ก็ common อันนี้ common อันนี้ก็ common อันนี้ก็ common อันนี้ล่ะ common common อีกแล้ว อันนี้ระดับ rare อันนี้ระดับ legendary ใน mythical เลยนะ สุดติ่งโคตรว่า เฮ้ย ก็จัดบอสร่วงได้เหมือนกันนะ แต่เพื่อนเขามาช่วยไง ก็เลยจัดได้ ทุกคนงั้นเดี๋ยว ผมอาจจะต้องไปฟาร์มนอกรอบก่อนละกันสำหรับ EP นี้ก็ขอตัวลาไปแล้วทุกคน บ๊ายบาย เจอกันใหม่ EP หน้าทุกคน